เรียนท่านผู้อำนวยการ และหัวหน้ากลุ่มสาระทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวธนสรพิมพ์ตะครอง เป็นผู้เข้ารับการประเมินและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยรอบที่สี่ค่ะ ประวัติส่วนตัวนะคะ นางสาวธนสรพิมพ์ตะครอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะคะ ภูมิลำเนาเป็นคนเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ประวัติการศึกษานะคะ จบปริญญาตรีคณะครุศาสตร์ เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิต แล้วก็ปริญญาโทนะคะ สสม.การบริหารการศึกษาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติงานนะคะ ได้รับหน้าที่ให้สอนวิชาวิทยาศาสตร์ มัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน สิบแปด ชั่วโมง หน้าที่พลเมืองมสามนะคะ แล้วก็ลูกเสือเนตรนารีมสาม แล้วก็เป็นครูประจำชั้นมสามทับสี่ค่ะ ครูที่ปรึกษามสามทับสี่นะคะ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ งานพิเศษก็งานฝ่ายบุคลากรนะคะ มีหน้าที่เป็นผู้ช่วยงานประเมินครูผู้ช่วยนะคะ แล้วก็งาน พี แอล ซี กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็เวรประจำสีแสดนะคะ แล้วก็ ทำงานตามคำสั่งของโรงเรียนค่ะ ด้านการปฏิบัติตนนะคะ ก็ ดิฉันก็เข้าสอนตรงเวลานะคะ แล้วก็ประพฤติ ปฏิบัติตัวอย่างให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์นะคะ แล้วก็ แต่งกายสุภาพตาม ที่โรงเรียนกำหนดนะคะ วินัยและการรักษาวินัยนะคะ ก็เข้าสอนตรงเวลาประพฤติให้เหมาะสมเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ตรงตามเวลาที่โรงเรียนกำหนดนะคะ แต่งกายสุภาพสวมใส่เครื่องแต่งกายตามที่โรงเรียนกำหนดค่ะ คุณธรรมจริยธรรมนะคะ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์โดยสอนให้ลูกศิษย์เป็นเป็นคนดีนะคะ รู้จักการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ อ่า แล้วก็ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีนะคะ ด้านการปฏิบัติการสอนนะคะ มีการวิเคราะห์หลักสูตรนะคะ วิเคราะห์ผู้เรียนนะคะ ทำแผนการสอน ทำหน่วยการสอนนะคะ ทำหน่วยนะคะ แล้วก็ ในช่วงที่ สถานการณ์โควิดนะคะ ก็มีการเรียนการสอนออนไลน์โดยผ่าน โปรแกรม Google Classroom Facebook ไลน์ นะคะ ค่ะ ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอเชิญคนต่อไปนะคะ ดุสิตค่ะ